ว้าวด่วนรวมแจกโค้ดฟรีทั้งหมดที่ยังใช้การได้ รีบใส่ด่วนก่อนหมดอายุ ไม่มีจำนวนจำกัด แจกโค้ดฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์รับของรางวัลฟรีๆมากมายก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วไปดูกันเลย แจกจริงแจกหนักรีบใส่ก่อนหมดอายุแล้วดื้อ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
กลับมาพบกับบ่าวจีนอนคุงยิงทะลุโอ้โหหมัดตีเดียวของไซตามุก็น่าแหกไปเลยฮะดีหน้าผากด้วยเมื่อกี้ <laughs> กลับมาพบกับพี่หมาปักอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม rov เหมือนเช่นเคย ก่อนที่จะไปรับโค้ดฟรีหรือว่าใครที่ไม่อยากรู้ข่าวสารอะไรใหม่ๆเนี่ยอยากรับโค้ดฟรีก็กดข้ามไปในช่วงแจกโค้ดได้เลย แต่อย่าลืมนะบางช่วงถ้ากดข้ามไม่ได้ดูพี่ปักอาจจะแกล้งหยอกนิดๆหน่อยๆก็ได้ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะฮะมาดูกิจกรรมฟรีเออไม่ใช่เป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ที่หน้าร้านค้าแนะนำนะ กิจกรรมแรกก็จะเป็นกล่องตราอัญเชิญ skin ในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า คูปอง ซึ่งกล่องนี้เนี่ยย้ำว่ามันเปิดเพื่อลุ้นรับนะทุกคน ซึ่งมันคือการเปิดในราคา สองร้อยสิบเก้า คูปองในหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะสุ่มมานะฮะว่าเราจะได้ skin Ultimate Legend หรือว่า Limited สีเขียว ย้ำนะฮะ สองร้อยสี่สิบเก้า คูปองเนี่ยถ้าให้คุ้มเนี่ยต้อง Legend กับ Ultimate และถ้าให้คุ้มสุดๆต้อง Ultimate อย่างเดียวเลยนะฮะไอ้สองร้อยสิบเก้า คูปองและได้ Limited เนี่ยโคตรเกลือเลยนะทุกคน ไอ้นี่คือเกลือสุดๆเลยนะครับ ต้องบอกเลย อัตราการออกเนี่ยก็น้อยมากนะสำหรับ Ultimate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง skin Ultimate ก็ตามภาพที่เราได้เห็นนะฮะ ก็จะมี skin ของเทวนาถ skin ของน้องเอ่อเขาเรียกอะไรเจ้าแม่อิลูเมียเออไม่ใช่ ไอ้ลอเลี้ยวเออซูซานุโอะก็น่าจะเป็นของตัวริกเตอร์นะทุกคนก็เยอะอยู่นะซากุระฟูบกิอันนี้ของไอรินี่ Legend ก็มีเยอะนะฮะ ถ้าทุกคนอ่านชื่อออกก็รู้กันนะฮะว่าเป็น skin ของใคร Limited ก็โอ้โห ไอ้เกลือเนี่ยไอ้นี่ไอ้เกลือแล้วเปอร์เซ็นต์ออก แปดสิบสอง เยอะที่สุดเลย อีกอย่างทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นี่ถ้าเราเห็นราคาจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองลดเหลือ เจ็ดสิบห้า คูปองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาอีกแล้วนะฮะคัมภีร์ขั้นสูงแน่นอนนะฮะมันมีกิจกรรมมาอีกแล้ว และนี่คือกิจกรรมที่เข้าล่าสุดเมื่อวานวันที่ ยี่สิบห้า นะคือกิจกรรม skin แดนอาทิตย์อุทัยกลับมาแล้ว ซึ่ง skin นี้หรือว่ากิจกรรมนี้นะฮะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีไอริลิเลียนาแล้วก็คาเฟนี่ที่อยู่ในเซตของ Ultimate ถ้าจะไม่ผิดอะนะไอ้สามตัวเนี่ยอยู่ใน สองร้อยสี่สิบเก้า คูปองที่ใช้ในการสุ่มต้นคลิปที่บอกไปเมื่อกี้ด้วยนะฮะแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเครื่องรางมิโกะพวกนี้เลยทุกคนที่ใช้ในการแลก skin ได้แล้วต้องขอพูดขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่ามันใช้ไอ้ตัวเนี่ยคัมภีร์ขั้นสูงในการสุ่มใครที่ยังมีคัมภีร์ขั้นสูงเหลืออยู่เยอะๆเนี่ยเหมือนรับ skin นี้ไปฟรีฟรีฟรี <laughs> เป็นอะไรที่แบบโอ้โห จี เอ็ม มามาเหมือนมาแจกอะ ultimate เหมือนไม่แร่อะฮะ <laughs> เราจะเห็นนะว่า skin เหล่านี้เนี่ยใช้ในการแลกเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่เก้าตัวเออไม่ใช่หกอันนะฮะทุกคนไอไอรีกับมูรันนี่พี่ปักมีแล้วมาเลยสแกนมาอยู่ด้านขวาล่างนะที่จริงเนี่ยมันไอไอรีมันน่าจะอยู่ด้านซ้ายบนใช้ทั้งหมดยี่สิบเครื่องรางมิโกะนั่นเองนะฮะอืม skin ultimate น่าจะระดับนั้นเล่ก็คุ้มอยู่นะถ้าใครที่มีไอตัวคัมภีร์ขั้นสูงอยู่เยอะ และที่สำคัญตอนนี้ที่หน้าเริ่มต้นของเกมซากุระฟูบุกิอีกหนึ่งตัวเข้ามาในเซิร์ฟไทยแล้วก็คือของ skin วีร่านั่นเองไอ้นี้ไม่ต้องยอมรับหรอกทุกคนไอ้นี้เนี่ยมันเปิดมาเพื่อให้เราเนี่ยสุ่มนะฮะว่าส่วนลดสูงสุดเนี่ยเราได้เท่าไหร่แต่พี่ปักสงสัยว่าเปิดมากี่ทีก็ได้เป็นหน้านี้คุณได้ซื้อ skin สำเร็จแล้วงงตลอดไปซื้อตอนไหนเข้าใจปะทุกคนอันนี้คือรหัสของพี่หมาเองนะเนี่ยขนาด Kilopond เนี่ยแล้วความงงก็คือกูไปซื้อตอนไหนก็ไม่ทราบนะแล้วเดี๋ยวไปดู skin ให้ดูนะเนี่ยอ่าเข้ามาในวีร่าใช่ไหมมันยังไม่มีครอบครองเลยทุกคนคือทุกคนใคร bug เหมือนพี่ปักบ้างหรือว่ามันไม่ใช่ bug เนี่ยก็ขอความอำนวยวิเคราะห์แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะฮะมาเป็นเพราะอะไรพี่ปักจะเล่นกิจกรรมนี้แต่มันไม่สามารถกดส่วนลดได้และมันไม่สามารถซื้อได้มันเป็นเพราะอะไรอ่ะงงชิบหายเลยหรือใครเป็นแบบนี้ด้วยก็คอมเมนต์มาบอกดื้อ ต่อไปเนี่ยเราก็เข้าไปสู่ช่วงขั้นตอนของการแจกโค้ดฟรีที่ยังใช้ได้และต้องใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยนะครับก่อนที่มันจะหมดอายุรีบใส่ด่วนกดมาที่หน้ารวมกิจกรรม เข้ามาหน้านี้นะฮะจะเป็นกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จชาชาชานะฮะ <laughs> แล้วมาด้านล่างซ้ายตรงนี้พร้อมกับกดคำว่าแลกไอเทมนี้สอนอย่างละเอียดในการใส่โค้ดเลยแล้วก็กดคลิกคลิกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นปักคลิกป๊อปฮะ <laughs> โอ้โหจิมมึงจะ bug ทุกอย่างไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหน่าเกลียดเกินอัปเดตด่วนเลยอ๋อมีข่าวคร่าวๆมานะฮะว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตเพจใหม่เร็วๆนี้แล้วเพื่ออัปเดตน้องเฮเลนแหละทุกคนฮีโร่ใหม่เข้ามาอะมาที่โค้ดแรกนะฮะวางกันไปเลยก็คือ ซี ดี เอฟ เอช แซด บี แซด อี เอ็ม ดี พี เอ็น เค เอ็น สาม เอช ก็กดยืนยันไปเลยเราจะเห็นนะฮะว่ามันยังแลกโค้ดได้อ่ะอันนี้คือพี่ปักไม่ได้หลอกและไม่ได้ลวงและไม่ได้แกล้งนะครับเพราะว่ารักทุกคนเลยนะเนี่ยเลยไปหาโค้ดมาให้และโค้ดบางโค้ดเนี่ยก็เป็นโค้ดใหม่ด้วยเห็นไหมนี่เลขโค้ดสำเร็จเพราะไม่เคยใส่ไงและมันเป็นใหม่ไง ถ้าใครบอกแลกไม่ได้กูต่อยนะก็ยังแลกได้แลกให้เห็นอยู่เนี่ยมาสู่โค้ดที่สองนะก็คือ ซี ดี ซี วี แซด บี แซด อี อาร์ เอส เอ็ม เค ดี คิว วี เอช อีกหนึ่งรอบนะทุกคน ซี ดี ซี วี แซด บี แซด อี อาร์ เอส เอ็ม เค ดี คิว วี เอช อ่านี่ก็โค้ดที่สองนะฮะเดี๋ยวกดใส่ให้ดูนะฮะทุกคนนี่มันจำกัดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีก็คือรหัสของพี่ปักเนี่ยเมื่อกี้ได้ใส่ไปแล้วแหละทุกคนโค้ดพวกนี้แหละก็เพื่อเช็คให้ทุกคนดูนะฮะว่ามันใส่ได้จริงก็เลยเหลือโค้ดไว้โค้ดแรกแหละว่าให้ทุกคนเห็นว่ามันแลกได้ด้วยฉะนั้นเนี่ยโค้ดพวกนี้ยังแลกได้ยังไม่หมดอายุรีบใส่กันโดยด่วนเด้อ มาสู่โค้ดถัดไปเลยนะก็คือ C A P O Z B Z T M T ไม่ใช่ T E M H P J หก V Q อีกหนึ่งรอบนะทุกคน C A P O Z B Z T E M H P J หก V Q นั่นเองนะฮะ อันนี้คือโค้ดที่สามนะฮะ ก็กดยืนยันไปได้นะฮะ นี่ก็คือใส่แล้วนั่นเองนะครับ ก็รีบไปใส่เด้อ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดถัดไปนะฮะ เป็นโค้ดที่สี่แล้วนะทุกคนนี่ อันนี้โค้ดที่สี่นะฮะก็คือ C D C T Z B Z G M ห้า A สาม สาม J F J อีกหนึ่งรอบนะทุกคน C D C T Z B Z G M ห้า A สาม สาม J F J นั่นเองนะฮะ อันนี้จะเป็นโค้ดที่เท่าไหร่แล้วทุกคนที่กำลังจะพูดเนี่ยโค้ดที่ห้าเลยหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะฮะบอกกันด้วยใครที่พิมพ์โค้ดไว้ได้พี่ปักอนุญาตให้พิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับเพื่อนจะได้กบกันได้นะแต่ว่าพี่ปักว่ามันกบยากหรือเปล่าดูฉะนั้นเนี่ยพิมพ์เองดีกว่านะฮะ C A Q A Z B Z ห้า สี่ R J เจ็ด K C Q เก้า นั่นเองนะฮะอีกหนึ่งรอบไหมทุกคน C A Q A Z B Z ห้า สี่ R J เจ็ด K C Q เก้า นะฮะอ่าอีกหนึ่งโค้ดถัดไปหนึ่งโค้ดเราก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะวันนี้เนี่ยรีบใส่เลย C A P N Z B Z W สี่ เจ็ด หก D K สาม U เก้า อีกหนึ่งรอบนะทุกคน C A P N Z B Z W สี่ เจ็ด หก D K สาม U เก้า อ่ะนี่กดยืนยันนะมันยังแลกได้นะทุกคนแค่พี่ปักเลขไปแล้วแค่นั้นเองนึกภาพออกใช่ไหมครับโค้ดถัดไปเลยละกันอืม C D C R Z B Z B P M S D แปด A A แปด อีกหนึ่งรอบนะทุกคน C D C R Z B Z B P M S D แปด A A แปด ใส่ที่พี่ปักต้องพูดทุกคนเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยน้องบางคนเนี่ยหลงระหว่างตัว O กับเลขศูนย์นะทุกคนและใส่ผิดใส่ถูกแล้วโค้ดมันมีจำกัดบางโค้ดอ่ะโดยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันมึนกันไปใหญ่อีกหนึ่งโค้ดนะฮะก็คือ C A P U Z B Z A A B F เจ็ด เจ็ด J F เก้า อีกหนึ่งรอบนะทุกคน C A P U Z B Z A A B F เจ็ด เจ็ด J F เก้า บางโค้ดนะย้ำนะมีแค่บางโค้ดที่กำลังจะหมดอายุเพราะมันมีจำนวนจำกัดส่วนบางโค้ดเนี่ยยังอยู่ได้อยู่นะฮะแต่พี่ปักบอกว่าให้รีบใส่ก็ต้องรีบใส่นะสามารถไปแชร์คลิปกันได้นะฮะแต่ให้เครดิตกันด้วยอุตส่าห์ไปหาโค้ดมาให้เนี่ย มาถัดไปอีกโค้ดนะทุกคนอาจจะช้าหน่อยนะฮะเลื่อนความเร็วกันได้นะคลิป C A P R Z B Z T B R M F J J F U อีกหนึ่งรอบนะฮะ C A P R Z B Z T B R M F J J F U ยังไม่หมดนะอย่ารีบปิดคลิปนะยังเหลืออีกนิดนึงโค้ดเนี่ยอ่ะอีกโค้ดหนึ่งก็คือ C A Q B Z B Z V R A ห้า K D E E A อีกหนึ่งรอบนะทุกคน C A Q B Z B Z V R A ห้า K D E E A บางคนเนี่ยถามพี่ปักว่าพี่ปักครับมันยังใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวกดหมุนให้ดูนี่เห็นปะเลขโค้ดสำเร็จมันยังใส่ได้นะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนใส่ไม่ได้พี่บักปวดหัวมากนะเพราะว่าพี่หมาเนี่ยใส่ได้ทุกโค้ดโดยฉะนั้นแสดงว่าเราเนี่ยพิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ตัวอักษรอะไรผิดหรือเปล่ามันเลยใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งครั้งนะฮะบางคนเนี่ยถามว่าพี่ปักครับแล้วถ้าพวกผมเปลี่ยนจากตัว D เป็นจากตัว A เนี่ยมาเป็นตัวตัว D แหละเออมันสุ่มได้หรือเปล่าบางทีจีอาจจะมีโค้ดเหล่านี้อยู่แต่ยังไม่เปิดเผยไงอ่ะทำให้ดูเลยโค้ดไม่ถูกต้องใส่ที่มันไม่ถูกต้องเพราะว่า จี เอ็ม เขายังไม่เปิดเผยไงโค้ดนี้มันยังไม่มีนะฮะในระบบโดยฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราสุ่มมันก็ไม่ได้อยู่ดีอันนี้คือโค้ดสุดท้ายแล้วนะทุกคน C A P R Z B Z T B R M F J J F U อีกหนึ่งรอบนะทุกคน C A P R Z B Z T B R M F J J F U นั่นเองนะครับซึ่งถ้าทุกคนหลายหลายหลายคนเนี่ยเห็นคนเนี่ยทุกคนจะจำได้นะฮะว่าพี่ปักใส่ให้ดูแล้วเมื่อกี้ <laughs> เอามาแกล้งเล่นๆนะฮะไอ้โค้ดเนี่ยเมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้กดแลกโค้ดให้เราดูเนี่ยเห็นปะโค้ดมาใส่ได้จริงๆย้อนมาให้ดูนะฮะว่าโค้ดมันยังแลกได้อยู่คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละทุกคนแลกโค้ดให้ดูเป็นขวัญตาว่าโค้ดมันยังใส่ได้รีบไปใส่นะก่อนที่มันจะหมดอายุนะครับซึ่งจากลาไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการแข่งขันของ rov ด้วยใช่ไหมฮะมาดูถ่ายทอดสดกันได้ชีกันด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะมุมขวาล่างเนี่ยมีของรางวัลให้เรารับด้วยนะเห็นปะนี่นี่มีของรางวัลเพียบเพื่อให้เรารับเลยนะฮะถ้าเราดูครบเนี่ยแจกเยอะแจกจริงแจกหนักเลยนะครับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะทุกคนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าบวบบวบ ของรางวัลนี้เลขสกินฟรีได้เลยนะไม่เกี่ยวกับโค้ดด้วย